อยากเรียนกับ
ไม่มีเทียน
เซฟปี
ไม่เป็นไรคิดว่ามันมี
ส้มเบียร์สอนดี
เค้กนิดเดียวเอง
สอนดอกบัวสี
ได้เดี๋ยวให้มันได้กินก่อน
วันนี้
ไปตัดไปตัดเอา
อยากเรียนกับ
อย่างสะอาด
ไม่เอามาเอาตัดซีกเดียวที่เหลือเดี๋ยวมันจัดการเอง
ซี่ ซี่
อยากกิน
ซี่หนึ่ง
กูเอาใหญ่ไว้ก่อน
ระหว่างไม่อยากจะไปอยู่
ไอ้ยายอย่าเพิ่ง มึงนี่ไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยอย่าเหลือ
ไม่ได้พูดเลย
แม่พ่อมากินนิดเดียวเฮ้ยเหลือให้หมาด้วยนะเว้ย
ให้หมีดีกว่าครับอย่าให้หมา
เฮ้ยกูยาวอยู่แล้วกูเอาใหญ่ไว้ดีกว่า
ตอนนี้ยาแต่เล็กนี่
แม่งกูคนถ่ายรูป
พี่เท่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมึงเอาหน้าเค้กไปทั้งนั้นทั้งนั้นทำไมวะ
แล้วมึงเอาได้ไม่ตัดไปวะ
ไหนๆก็วันเกิดมึงนั่งกูไม่มีอะไรให้นอกจากตังค์ให้เมีย
โอ้ยหนังมันมากเลย
หมีพูดว่าเอาไปเลี้ยงครอบครัวหมีเอาไปเลี้ยงครอบครัวเนี่ย
อยู่5,000มีแค่นี้
ประเทศ
โอ้เล็กหันหน้าหน่อยครับ เอ้ยอันนี้อันเล็กนะครับ อันนี้ทีมงานยาสูบ
เขาขอให้เกิดกูถามจริงไม่มีใครให้กูเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่
นี่บอเทพเอาไป
5,000
500
เดี๋ยวให้ที่ดินมึงด้วย
เปิดบอลเปิดบอลเปิดบอล
เอานับ
เดี๋ยวขอดูครับขอดูโอ้ย มีแค่นี้ไหม อ๋อ นี่เป็นเค้กที่อร่อยมากนะโอ้ย ใจเย็นครับใจเย็น นี่เหลือแค่นี้ใช่ไหมแค่นี้ครับแค่นี้โอ้ยแค่นี้
สงสารนะผมว่ามันเกิด
ครับนี่เหลือให้ผมกินมั้งครับ ครับครับ
ยังเหลือยังเหลือยังเหลืออีกรอบไหมอีกรอบไหม ยังเหลือยังเหลือเหลือเหลือ
พี่ว่ามิ้นกิน
เฮ้ยเข้าใจแล้วเมื่อกี้กูพอจินตนาการภาพออกเมื่อกี้มันกูมาจากมือ
ทำหน้าไม่มา
มันเลยอย่างนี้เลย เมื่อกี้ปุ๊บมาใจมาอย่างนี้ปุ๊บก็กวาด
ไม่เข้าใจแย่งกันกินทำไม เฮ้ยตรงตาแป๊บเดียว
เป็นคนรู้ที่ยาจบมากบอก
หมีไปไหนอะ
ตามเขาเราเนี่ยแหละ ไอ้ไม่รู้
อร่อยไหมอร่อยอร่อย
มืออยู่เนี้ยมันตบมือกูลงไปเลยอะ มือมาเดี๋ยวตบลงไปเลยอะ
แล้วก็พอปล่อยเค้กในมืออยู่เนี่ย
เออ โอเคพอยัง
แดกไม่คิด
จบนะ เป็นไงปัดไฮโลกันมัน โอเค